ทุกคนครับวันนี้ผมมาสำเพ็งครับมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแคะ ต้มยำเย็นตาโฟเนี่ยเขาเขียนไว้เดี๋ยวเข้าไปดูดีกว่าว่า จะเหมือนกับที่เราเคยไปกินกันหรือเปล่านะว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ โอ้ยเขาก็มีเครื่องโอ้โหลูกชิ้นหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห นี่ครับมีของชอบด้วยอันนี้ ตัวที่เป็นลูกชิ้นทอดนะ มีแห้งไหมครับ
มีครับ
เส้นบะหมี่
เป็นอะไรดีครับเป็นโฟยำหรือว่า
มีโฟมียำใช่ไหม
ใช่
เอายำดีกว่าครับ
เป็นบะหมี่โฟยำแล้วแห้ง
ครับผมแห้งครับ
ครับ
โอ้นี่ดูเส้น แต่เอาเผ็ดไม่ต้องมากนะครับ
ได้
ขอกระเทียมเจียวเยอะหน่อยหนึ่ง โอ้ดูเส้นหมี่ นี่เดี๋ยวเขาไปลวกครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นหมึกกับเลือด
หมึกกับเลือดอ๋อ ผมอยู่สำเพ็งครับนี่ครับร้านก็จะอยู่บริเวณด้านหลังครับโอ้โหน้ำโอ้โหซุปเดือดพรวดพลาดเลย นี่ โหน้ำซุปนี้ ใส่ฟงใส่ฟักใส่ไชเท้าเต็มพิกัดเลยนะ โอ้ มีโฟมีต้มยำใช่ไหม
ไปแล้วนะเฮีย เดี๋ยวคราวหน้าจะมาอุดหนุนใหม่
อ๋อ โอ้อันนี้ลูกค้า
อร่อยลองกินดูคุณเดี๋ยวจะติดใจ
โอ้ อร่อยครับ
อร่อยนี่มาจากฝั่งจรัญใช่ไหม
เอามาจากจรัญโอ้ มากินถึงนี้เลยนะ
ใช่คนกินข้าวคนจรัญ
โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆร้านนี้ เอาแล้วทุกคนผมมาถูกร้านแล้วครับนี่ อันนี้คือเป็นก๋วยเตี๋ยวแคะ คือจะมีลูกชิ้นเยอะแยะแบบนี้เลยลูกชิ้นเต้าหู้อะไรแบบนี้นะ
ใช่
ขายมานานหรือยังครับ
ก็มาขายตรงนี้ประมาณ1 ปี
อ๋อมาขายตรงนี้ปีหนึ่งแสดงว่าขายที่อื่นมาก่อน
ก็ เริ่มขายไม่นาน
อ๋อ โหนี่ครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมงครับเนี่ย
ประมาณ9 โมงถึงบ่าย 2
9 โมงถึงบ่าย 2โอ้ย ก็ใช้เวลาไม่มากแสดงว่าขายดีหมดเร็ว <laughs> โอ้นี่ครับทุกคน โอ้หน้าตาอันนี้คือแห้ง
อันนี้เป็นโฟแห้งธรรมดา
เย็นตาโฟแห้งครับธรรมดานี้ธรรมดาคือขนาดนี้เลย
ครับ
อันนี้คือเรียบร้อยละ
ครับผม
โอเคไปครับเดี๋ยวไปกิน นี่เดี๋ยวผมไปถ่ายไอ้เครื่องให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอ้อันนี้คือลูกชิ้น ทอดใช่ไหม
วันนี้เป็นกุ้ง
เป็นกุ้งใช่ไหมโอ้
อย่างดี
อันนี้คือขาดไม่ได้เลยนะลูกชิ้นแคะใช่ไหมไอ้ก๋วยเตี๋ยวแคะใช่ไหม แล้วก็มีนี่ครับ โอ้โหนี่ของชอบผมเหมือนกันเต้าหู้ตัวนี้ เต้าหู้แล้วก็อันนี้ตัวเต้าหู้ขาวเนาะ ลูกชิ้นปลา มีปลาแผ่นโอ้โหอันนี้อะไรครับ
หมูเด้ง
อุ้ยหมูเด้งอันนี้ก็คือใส่ไปด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับคือ
อ๋อ
ชามได้ทุกอย่าง
โอ้แล้วเส้นมีกี่เส้นครับอันนี้อ้าวเจอเส้นนี้อีกแล้ว
เกี๊ยมอี
เกี๊ยมอี
บะหมี่หยก
บะหมี่หยกมาม่า
เส้นใหญ่มาม่า
โอ้เส้นใหญ่มาม่าวุ้นเส้นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
วุ้นเส้นเส้น ใหญ่ เกียงไฮ้
เส้นเซี่ยงไฮ้ก็มีโอ้โห นี่เกี๊ยมอีมีด้วยนะใครอยากกิน ก๋วยเตี๋ยวโอ้โหรถเยอะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเกี๊ยมอีนี่ มาร้านนี้ได้ ร้านตรงนี้เขาเรียกอะไรอ่ะวัดอะไรนะ
วัดจักรวรรดิ
วัดจักรวรรดิอยู่ข้างวัดจักรวรรดินะครับที่จะเข้าไปสำเพ็งนะนี่เข้ามาทางด้านหลังนะอันนี้คือไปสำเพ็งนี่สังเกตง่ายๆว่าร้านเขาจะเป็นไม้ทั้งร้านเลยมีโต๊ะมีเก้าอี้ นะเป็นไม้เลยนะ แล้วก็ป้ายนี่ ร้านนี้ไม่ใส่กัญชาด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก่อนครับนี่ โอ้โหดูครับ อันนี้คือธรรมดาแต่ก็ให้คือครบเลย โอ้โหสุดยอดครับขอบคุณที่ตามครับชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนะครับคอมเมนต์กันด้วยนี่ อ๋อวันอาทิตย์เขาจะมีขนมครกบ้าบิ่นด้วย นี่ รายการก็จะมีตามนี้เลยนะ นี่ต้มยำเย็นตาโฟหมูเด้ง เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวแคะเส้นก็มีประมาณ8เส้นนะ เบอร์โทรศัพท์ตามนี้ครับนะรับออกงานนอกสถานที่ด้วย เส้นน้อยเส้นเยอะสั่งได้นะ โอ้โหตามใจลูกค้าจริงๆครับ นายแดงก๋วยเตี๋ยวแคะสำเพ็งนี่ เบอร์โทรตามนี้เลยครับขอบคุณที่ตามครับ ไปกินดีกว่า